หลังจากที่ใบลงคลิปปลูกต้นซากุระแล้วได้ต้นจิ๋วไปเมื่อวันก่อน มาค่ะ วันนี้ใบจะมาปลูกอีก ใบไม่ยอมแพ้หรอกนะ คือคนเราอ่ะ มันจะได้ต้นจิ๋วไปซะทุกต้นปะใบไม่คิดงั้น ใบว่ามันจะต้องมีสักต้นแหละนะที่ต้นใหญ่อ่ะ แล้วตอนนี้ใบก็เลยปลูกไปเลยค่ะทั้งหมด 12 ต้น มันต้องมีสิต้นที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาน่ะ เออ <laughs> ยังเล็กอยู่เหรอโอ้ย12 ต้นเลยนะเว้ย ใหญ่สักต้นดิ ใบว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด หรือเซิร์ฟอาจจะ bug หรือเปล่าทุกคน ใดๆคือตอนนี้อยากรู้มากว่ามันเป็นแค่สวนใบหรือมันเป็นสวนทุกคนทำไมต้นมันเล็กเท่าจิ๋มมดทุกต้นเลย ใบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ละทุกคนดูดิ โอ้ นี่มันซากุระหรือเห็ด แต่ไม่เป็นไรค่ะ อีใบซะอย่างไม่ยอมแพ้หรอก เราก็เก็บใหม่ทุกต้น แล้วเราจะมาปลูกใหม่กันค่ะ เราจะปลูกจนกว่าเราจะได้ต้นใหญ่ งานเนี้ยไม่ give up หรอกนะใบบอกเลย สักต้นเถอะนะ มันจะต้องมีสักต้นที่ใหญ่เอ้ยเอ้ยต้นนี้ดูเหมือนจะใหญ่นะ ว่าไป <laughs> เออ <laughs> โอเคโอเคโอเคเลย เรายังมีหวังอีกต้นหนึ่งไหนดูดิ ใหญ่ใหญ่กว่าข้าวโพดอยู่น้อยนึง ไม่เป็นไร ที่ตัดใบเยอะ ก็ปลูกใหม่ไปเลยสิคะ มาเลยต้นเนี้ย ต้นเล็ก จ้ะปลูกใหม่ มันต้องมีต้นใหญ่สักต้นแล้วนะ เออยังถึงต้นที่ 80 จะไม่ใหญ่ แต่ต้นที่ 89 อาจจะใหญ่ก็ได้ 89 ไม่ใหญ่ ต้นที่ 90 ใหญ่ก็ได้วะ มันต้องใหญ่แน่ทุกคนเชื่อใบ มาลองดูกันอีกสักครั้งค่ะ เอาวะ ต้นที่ 102 มันต้องใหญ่แน่ ต้นที่ 103แล้วก็104ก็ได้ เออ ต้นที่ 104เนี่ยใหญ่แน่นอน ทุกคนเชื่อใจใบนะ ต้นเนี้ยมันต้องเป็นต้นของใบ ทำไมยิ่งปลูกยิ่งเล็กเฮ้ยหงุดหงิดไม่ปลูกแล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้นซากุระใน Grow a Garden จะไม่มีวันโต